สวัสดีจ้า พ้อกับแม่ยอดอีกแล้วจ้า มื้อนี้แม่ยอดแกงหน่อไม้ใส่ผักขะแยง แกงเช้า แกงแลง แล้วมันแซ่บอีหลี พอแล้วเนาะจ้า มื้อนี้น่ะแม่ยอดสิพากินข้าวกับแกงหน่อไม้ มีส้มผักนำเด้อจ้า เนี่ยส้มผักจ้า ผักถ้วยหนึ่งจ้า ซื้อมาบ่ได้คั่นดอก แล้วก็นี่ อันนี้คือผักชะอมเด้อจ้า อันนี้ผักสะแงงจ้า ผักสะแงงจ้า ยกแฮงบ่ได้มันสิย่อย เนี่ยมันย่อยๆ ให้เป็นมัดจังซี่ ยามเฮากินยกกินเลย อันนี้คอลอเคแลนี่นะ บ่แม่นเห็ดเผาะเด้อจ้า เห็ดฟางจ้า ไปหาซื้อเห็ดเผาะมันบ่ได้ แม่ยอดก็เลยเอานี่มาแกงแทนเห็ดเผาะ พริกหลอจ้า พริกหลอ แกงใส่หมากอึนำ กำลังฮ้อนๆ เด้อจ้านี่ แกงใส่หมากอึ โอ้ย เหี่ยๆ แกงใส่หมากอึนำจ้า แล้วก็เห็ดหูหนูนำ มา มา มากินนำกันกับแม่ยอดเด้อจ้า แม่ยอดฮ้อนอีกแล้วมื้อนี้ ได้ทาแป้ง ใส่เสื้อลายดอกใหญ่เด้อมื้อนี้ กินข้าวจ้า มื้อนี้ข้าวเหนียวบ่ได้นึ่งเองจ้า ซื้อจ้า มา มา มากินกับแม่ยอดเด้อจ้า มา มา ซด คำแรกคำใหญ่ๆ เลย นี่จ้า แบบ ไปตลาดเช้ามื้อเช้านี่ หาหน่อไม้มาแกง อันนี้มัด แม่ยอดแกง แม่ยอดมัดเป็นมันมัดจ้ะ ยามไปกินให้กินง่ายๆ เอาตอกมัดเลยจ้ะ อย่าไปเอายางมัดเลยจ้ะ เป็นอันตราย เอาวัตถุดิบของที่มากับนางนี่แหละ มัดเลย แล้วก็แกงจ้ะ เดี๋ยวจู้มาให้นะ ดีหน่อย เดี๋ยวจู้มาให้หน่อย มันจะจู้ แบบ ดูหนู การใส่มะอึ หาเขาบ่พอ เลิกงานมาหิวข้าว กำลังหิวพอดี พริกหลอ ต้องอ่อนเด้ แก่บ่ได้เด้ เล่นปานเด้ <laughs> พริกรอ นี่ผักสะแงงจ้ะ แกงจังซี่ แม่ยอดแกงจังซี่ เป็นมัดลงเลย เป็นหากินกับม้วนเข้าไปเลยค่ะ จ้ะ นานๆ ได้กินเทื่อนึง แกงหน่อไม้ก็ได้ บ่ค่อยได้แกงกิน แกงแซ่บน้ำก็แซ่บเนาะ กำข้าวจ้ำเข้าไป ชะอม พริกหลอจ้ะ ข้าวติดมือ คำใหญ่ๆ โลด ก็สิว่า เอาแม่ยอดแกงน้ำชะอมคือใส่เป็นมัดๆ จังซี่ ใส่เป็นมัดๆ แล้วมันจะกินง่าย จับกินม้วนเข้ามาใส่แล้วตัดพอดี ยอดอ่อนๆ อ่ะ ได้สูตรมาจากอัน คนพะเยาบอกแม่ใหญ่ ให้เขาแกงก็เลยจำมาเฮ็ด ข้าวห่อที่สอง <laughs> หิวข้าว ส้มผักจ้ะนี่ ส้มผัก ส้มผักด้วยจ้ะ แบบบ้านอีสานบ้านเฮาเนาะ ของมัก กินหน่อยแล้วบ่กินนำ เอากินบ่ค่อยเป็น ยามกินแล้วเขาก็ตอกมันออกเลย อย่าไปกินตอกเลย แล้วก็ม้วนเข้าไปเลยจ้ะ ฟักทอง บักอึนั่นแหละ ซื้อหน่อไม้มาโลหนึ่ง มาแกง เลิกงานเร็วมื้อนี้ แกงหน่อไม้นี่ ไม่ ได้กินผักสะแงงน่ะ หอมมันหวน แม่ยอดหิวข้าวทันทีเลยเด้ คนบ่เคยกินเนาะ ก็แซ่บ ก็มัก ธรรมดา มาเด้อ มาเด้อ มากินนำแม่ยอดเด้อ บ่ได้กินข้าวบ่แซ่บ มานั่งเบิ่งแม่ยอดกินเด้อ แซ่บตามแม่ยอดเด้อ แกะออก อย่าไปเอายางฮัดเด้ เป็นอันตราย ใส่วัตถุดิบของนั่นล่ะ ฮัดไปเลย บ่เป็นหยัง ตำเผ็ดๆ กินคอลอคอเลก็ โอ้ แม่ยอดกินเห็ดเผาะ บ่แม่นจ้า เห็ดฟาง เห็ดฟาง บักอึ เห็ดหูหนูจ้ะ ตับ ซดน้ำแซ่บ อันคำสุดท้ายผักสะแงงจ้ะ ข้าวเบิดไปสองห่อเลยจ้ะ แม่ใหญ่ยอดกินแซ่บหลาย คำสุดท้ายแล้วเนาะจ้ะ เอาละเนาะจ้า ส่ำนี้เนาะ กินพอหอมปากหอมคอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ยอดแหน่เด้อ ลูกหลานเอ้ย แม่ยอดฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย